สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังเต้ยล่างครับพี่น้องครับ ป้า ตอนซ่อนนะครับน้องมานะนะครับหมานหมานปังปังทุกวันนะครับผมวันนี้ครับ คนหลายหลายพี่น้อง ที่ตลาดนินจา ชลบุรีครับ พี่น้องอยู่จุดฮอตเตยล่าเมื่อนี้เลิกตี 1ครับผม ตี 1ตรงเลยนะครับ เวลาเขาท่านได้มาอยู่น้องอุ๋งอิง ถ่ายรูปกับ FC
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้อง ชลบุรีครับ
สุดยอดวันนี้นะ
มันมายังก่อ
ฮะ
มันมายังก่อ มันมายังก่อล่ะ
บ่ได้ยิน เพิ่นสิแจกเงินบ่
เนี่ย ครับพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องครับนี่ครับ
บรรยากาศพี่น้อง FC
บางส่วนยังไม่ยอมเมื่อเลยเลยครับพี่น้องเกาะติดหน้าเวที จากลากคำยังจะเว้นว่ามันหัวคำ
เพิ่น เข้ามาถ่ายรูป กีฬา
เกาะติด
นะครับกอดกลับเอาอย่าไล่ตอนขึ้นเตยล่าก็จะเห็นเรานอนอยู่ในรถอยู่
ครับ ว้ายเราละเร็วคืออย่างนี้อะไร
คือเลี้ยวแถวว่า ข้าวเดียวอยู่หน้าห้านแล้วพุ่นน่ะ
นะครับ วัฒนาหน่อย เป็นคนเลยนะ
สุดปังนะครับ ป้าดพุ่นน่ะเขาเจ้าเซลอีหยัง
เอาเป็น น้องไปเด้เป็นน้องหญิงไปเด้ คือว่า
ย้อนความหักความแพง
สุดยอดอีหลี ย้อนความหักความแพง ความเมตตา จากแฟนคลับ FC นะ ผู้ น้อยเด็กน้อยจะว่าหอดผู้ใหญ่จะว่าหอดผู้เฒ่า
มีทุกรุ่นเนาะทุกรุ่นเลยครับ
นี่ทุกรุ่น วัยรุ่นก็มีนี่วัยรุ่นเขาหลายอยู่ รอคิวกันอยู่ ผู้สาวก็มี ผู้บ่าวก็มีผู้เฒ่าก็มี นะ
โอ้น้องไดมอนด์ครับ
ครับ
มัน
คือว่าวาสนาเนาะ
ฝนลิ้นมาพอดีปอกๆเลยมั้ง
ฝนก็มาพอดีพี่น้องเอ้ยกำลังสิเริ่มแล้ว เอา ขอบคุณพี่น้อง FC ก็แล้วกันนะครับที่ติดตามทางช่อง บัดดี้ลำเพลิน Official นะครับที่กำลังเบิ่งคลิป
ฝากกันแน่ครับฝากช่องผมน้ำแน่
พระเอก วรชัยอยู่นี่ก็แล้วกันนะครับผม
ฝาก FC ไอ้ฮอดแสนไปเหรอแสนแตกแล้วบ่
บ่ห่วย
ฮะใกล้แล้ว
เหลืออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวยินหน่อยๆฝาก FC พี่น้องครับผมฝากติดตามครับฝากในเรื่องช่องวรชัยเตยเสด็จและพระ Official ตอนนี้หัวจะได้ 80,000 กว่า นะครับ 80,000 กว่า ดันใส่กันฮอดแสนนะครับผม
ดันช่วยกันให้ถึงแสน
ครับ
เร็วๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรครับ
พอกันข้างล่างมาเลยเอาพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้ละ
ไปเฮ้า
ถ้าจักหน่อยมีน้องหมอนอิง
หลังเตยล่า ยัง
อยู่ผู้ใดน้องเวอร์น้องเวอร์น้องเวอร์ลงไปแม่นลาน้องเวอร์โอ้ย
<laughs> เอาน้องเวอร์โพโวขึ้นมายังบัดน้องเวอร์ <laughs>
ไปทำแม่น้องเวอร์
ขึ้นมาเบิ่งอีหลาบ่ขึ้นมา หรือขึ้นมาเมียนตู้มอนิเตอร์บ่
หรือว่าเก็บไฟติ เก็บไฟครับ โอ้เก็บไฟครับไฟ
<laughs>
โอ้ตะไนตะไนมันเอาทั้งน้องอุ๋งอิงกับสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับอันนี้ครับไปสิลงไปหาเก็บของก่อน
นะครับไอ้ฝนที่ตก ฝนลินมาแล้ว มื้ออื่นพ้อกันที่ อัน นวนครครับพี่น้องครับเจอกันพรุ่งนี้ที่นวนครนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับ ว่าเฮา สวัสดีครับผม
ฝากซ่องได้ไอ้ผมฝากซ่องนะ
ฝากเลยครับผมฝากเลย
อันลักษิมันล่ำเพื่อนนั่น Official นั่นด้วยครับผม
ลักษิมันลำเพลิน Official รังสิมันบ่รังสิมันลำเพลิน Official
สวัสดีไอ้วรชัยนะ
อันนี้ช่อง
ฟุก
ครับ
ฟุกพงศกรลำเพลิน
พงศธร
Official นะครับผม สวัสดีพี่น้องครับ
ไอ้ไส้
สวัสดีช่องน้องฟิล์มน้องฟิวนะครับลุงฟุกโอ้ยลุงอีกแล้วฟุกฟิวนะ อันนี้ฟุก อันนี้ฟิล์ม สันตัว
อันนี้พี่
จักไผเป็นไผเนาะ
ผู้ใดฟุก ใช้ฟุกเจ้าดิ
จักไผเป็นไผเนาะ
ว่าท่านในหอดเวลา
แต่เฮาเก็บของฝนลิ้นมาแล้ว
ครับพร้อมกัน
ของฝนรินมาแล้ว น้องปอมแปมนะครับ
สีม่วงเองก็บ่ถ่าย
สวัสดีครับ
เรียกวรชัย คอยจำเจ้าพิษเมื่อวานเจ้าตัดผมคอยจำเจ้าเป็นโอพลังชัย
โอพระลานชัยโอพระลานชัยวันไหนมา
เจ้าตัดผมสั้นเนาะจำมาได้
สวัสดีครับ
ไปโพดไปเขาบอกเขาไม่
เวลาละมื้ออื่นพ่อกันนวนครครับผม เจอกันที่นวนครนะครับฝนไม่แต่บ่ละคือมื้ออื่นครับคือสิว่ามีหรอกเนาะ เขาจะว่ามื้อนี้ฝนตกอยู่กรุงเทพ
วันนี้สุดท้ายแล้วที่กรุงเทพ
ครับมื้ออื่นคือสิบ่ตกดอกผมว่า วันนี้ก็จะดีสวัสดีพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเก็บของกันฝนเริ่มรินมาแล้ว ครับผมก็ต้องขอบคุณกำลังใจนะครับ ขอบคุณมื้อนี้นะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปกดเข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บของเมียนของก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเพื่อนพอกันที่นวนครนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยนะครับนวนครนะครับวันที่2อยู่วันที่1อยู่เสีย วันที่1อยู่ กบินทร์บุรีนะครับ วันที่2อยู่หมอชิด2นะครับ เจอกันใหม่นะครับอ่ะอยู่ดีเป็นแห้งสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับบอกกันใหม่นะครับ ครับ